สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูเม่น ครูบุ๋ม แล้วก็ครูเอนะครับ วันนี้พวกเราทั้ง 3 คนนะครับ จะมาสอนการฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นพัฒนาการด้านร่างกาย เรื่องการเดินต่อส้นเท้าถอยหลังโดยไม่กางแขน
สื่อที่ใช้ได้แก่ สื่อการเดินต่อส้นเท้า ซึ่งเป็นสื่อที่ครูผลิตขึ้นเอง เป้าหมายระยะยาว คือการเดินต่อส้นเท้าถอยหลังโดยไม่กางแขน ซึ่งวันนี้เราจะมาฝึกทั้งหมด 4 ท่า ได้แก่ ท่าที่ 1 การเดินต่อส้นเท้าไปด้านหน้าโดยกางแขน ท่าที่ 2 การเดินต่อส้นเท้าไปด้านหน้าโดยไม่กางแขน ท่าที่ 3 การเดินต่อส้นเท้าถอยหลังโดยกางแขน และท่าที่ 4 การเดินต่อส้นเท้าถอยหลังโดยไม่กางแขน เรามาเริ่มกันเลย ท่าที่ 1 การเดินต่อส้นเท้าไปด้านหน้าโดยกางแขน เดินตามรอยเท้าไปเลยนะครับ ท่าที่ 2 การเดินต่อส้นเท้าไปด้านหน้าโดยไม่กางแขนนะครับ เด็กๆเดินไปพร้อมกับครูเอเลยนะครับ เดินให้ครบทุกก้าวเลย ต่อไป ท่าที่ 3 การเดินต่อส้นเท้าถอยหลังโดยกางแขนนะครับ เดินเดินเหมือนครูบุ๋มเลยนะครับเด็กๆ ตั้งใจเดินด้วยนะครับ เสร็จแล้ว ท่าสุดท้ายนะครับ ท่าที่ 4 การเดินต่อส้นเท้าถอยหลังโดยไม่กางแขนนะครับ ท่านี้คือเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ เด็กๆทุกคนทำได้ไหมเอ่ย ใครทำได้ยกมือขึ้น เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เป็นยังไงกันบ้างครับ การฝึกเดินต่อส้นเท้าถอยหลัง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเด็กๆ ไปฝึกกันที่บ้านได้เลยนะครับ